ค่ะพี่น้องกับมื้อนี้มาซ้อมเนาะค่ะก็
ค่ะ
มากินข้าวกับนางเอก
แซ่บบ่จ้า
อืม
อั่น เขาเจ้าว่าเป็น มันเป็นของดีบ้านแพง
แซ่บอยู่เดะเว้ยมักอันนี้ล่ะ
อืม แจ่วฮ้อน
เป็นเนาะน้ำน้ำซุปแบบว่าแซ่บดีบ่ต้องจิ้มเลย
จ้า อืม
ตักกินนะคะคุณแอนอรมน
อืม อืม อรดี พ้อกันแล้วค่ะ บ่ได้พ้อกันจักเทื่อ คลาดเคลื่อนกันตลอด เวียงมามื้อ มื้อหนึ่ง แอนมาอีกมื้อหนึ่ง เวีย เวียงมานี่แบบจักรอบแล้วฮึ
รอบที่สองนี่รอบนี้รอบที่สอง
เนาะ
แม่น
แบบหลายเทื่อแต่ว่าบ่ได้พ้อกันจักเทื่อค่ะ เต๋าก็คันว่าบ่มีงานก็บ่ได้พ้อกันเนาะ
บ่เห็นกัน แม่นมันมันก็ต่างคนว่าต่างอยู่หม้องนี้หม้องหั้นเทิงโรคภัยไข้เจ็บนำพี่น้อง
แม่นค่ะ
บ่เห็นกันจักเที่ยเป็นหยังพี่น้องหลายคนถามว่า พี่เวียงกับพี่แอนอายุเท่าไหร่ เกิดพร้อมกันเหรอจั่งซี้นะนี่สิมาตอบให้พี่น้องฟังว่า
อืม ค่ะ
อายุเท่ากันนะคะ อายุเท่ากันเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
แต่ว่าเวียงก็จะทรงเป็นผู้ใหญ่กว่าแอนนิดนึงเพราะแอนตัวน้อยเนาะแอนตัวน้อย
อืม อุ๊ย ด้วย ด้วยความที่ว่าเพิ่นเป็นศิลปินอยู่ในสังกัดนำล่ะ มันก็ด้วยองค์ประกอบหลายหลายอย่างเนาะ เออ ก็สิให้เป็น อาจจะเป็นลุกนี้ ลุกแบบนี้จั่งซี้น่ะ ของแอนมันก็สิบ่ได้ บ่ได้มีหยังหลาย ก็ ก็ตามสไตล์เราไปเนาะ
ตามสไตล์แอน
แล้วแต่อยากใส่หยัง <laughs> ซี้ แม่นค่ะ
แม่นแอนก็น่ารักเสมอนะคะใส่หยังก็งามนางเอกเนาะพี่น้อง
อืม โอ๊ย
ก็ยังว่านางเอกเนาะพี่น้อง
จ้า
<laughs> จั่งใดก็ดีคือเก่าเพราะว่าติดตามอยู่ผลงานแอนก็ออกมาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
cover อิหยังจั่งซี้ก็มีตลอด
ตอนนี้มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้นอกจาก cover คือ เอ่อ บ่ บ่อยากให้เพิ่น เพิ่นลืมเราจั่งซี้แหมจ้าแม่น
อืมแม่น แต่ก็ดีนะ cover ออกมาเพลงไหนก็คือแบบ
อืม
เถียงนาน้อยนี่ลองเบิ่งบ่
ไป
sample บ่อีท
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
อ๋อ
โอ๊ย โอ๊ย
อ๋อ
อ่ะ
เถียงนาน้อยต่อยเจ็บแล้วบนเถียงนาน้อยอายนัดต่อยอยู่เถียงนาน้อยแล้วเอาไผมานำมา
แม่น เออ
ดังละสะดุดต่อตามเมื่อคุณพี่จูจีกับข้า
เอออันนี้รู้ข้อพี่แอนเด้อ
เออ
เถียงนาน้อยแล้ว
มากหลายค่ะเบิ้งซูมือเพียนะ
เถียงนาน้อยแล้วเอาไผ่มานำ
โอ๊ย เฮ็ดไป
เออ
ค่ะ
เอาไผ่มานำตีเรามีน้ำกัน
อ๋อพี่วาดว่าหยังก่อนพี่วาดว่าหยังก่อน
ฮะ
เพราะว่า อั่น หา หาเฮ็ดไปจ้า แบบว่าบ่ บ่เคยได้ ได้ ได้เข้ามาเฮ็ด อั่น YouTube อันนี้จริงจังก็ เออ เริ่ม เริ่ม เริ่มเข้ามาจ้า บัดนี้มีทีมงานรุ่นพี่รู้จักกัน เพิ่นมีห้องอัด เฮ็ดดนตรีได้ก็เออ
อื
พอดีได้ราคาแบบว่าค่าขนมให้กันซื่อซื่อเออ
ม กันเองเนาะเออ
ก็เลยแบบง่ายจ้า แล้วก็อยู่ใกล้ใกล้บ้านบ่ไกลจ้า
อื
ถ่ายก็ถ่ายกันอยู่ในบ้านนั่นล่ะก็บ่ได้ออกไปไสมีมีอั่นเถียง MV เถียงนาน้อยเว้าให้ฟังเลย
เป็นหยังอ๋อ อิหยังคือจั่งซั้น
คือที่แรกไปหาสถานที่เราไปหาเถียงนาเด้ออ้ายไปหาเถียงนา
บ่
อ้ายเลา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 เลยขี่รถไปเลาเลยไปพ้อเถียงนาบัดนี้เลาก็เลยเห็นเขาเจ้าอั่นหลกกาอยู่นี่ล่ะแล้วเลยว่าแม่ครับเถียงนาผู้ใดน้อผมขออั่นถ่ายงานส่งอาจารย์แหน่เด้อว่าซั้น
เออ
ตั๋วเพิ่นแหม
เยอ
บัดนี้พอถ่ายลงปึ๊บถ่ายลงปึ๊บ MV ออกปึ๊บเจ้าของเถียงนามาเม้น
เอ้าติ
เจ้าของเถียงนามาเม้น
เออ
อือ
ว่า อั่น
โปะโปะ
จั่งซั้น
เถียงนาเถียงนาของหนูเองค่ะพี่แอนอุ๊ยขอบคุณนะคะ
อืม
เออ
แม่ไม่รู้ว่าพี่แอนไปถ่ายเห็นอยู่แล้วหลกกาอยู่ไกลๆประมาณอีกอีกไร่หนึ่งจั่งซี้แหม
เออเออเออ
อืม
บ่ซั้นสิได้ไปถ่าย อั่นอ้ายผู้เพิ่นไปขอก็เลยว่าโอ้อ้ายบอกว่ามาถ่ายงานส่งอาจารย์เดะนี่พะนะ แต่ว่าเจ้าของเถียงนามาเม้นนั่นแหม
โอ
เออ
เถียง้นาหนูเองค่ะพี่แอนว่าซั้น
ย อื
แต่อยากหัวอยู่ค่ะ
มหัว
ไปหลอยถ่ายเอาอีหลี
ใครแน่เนาะต้องเป็น FC
จ้า
อืม
คันแม่นจั่งซั้นก็แม่นสิถูกด่าอยู่ แต่ว่าขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตเพิ่นเพิ่นก็ว่าถ่ายโลดล่ะจั่งซี้นะบ่ได้ว่าหยังก็ก็อยู่ในรอบรอบแบบใกล้ใกล้นี่ล่ะจ้ะอยู่แถวบ้านเป็ดบ้าน
อ๋อ
ทุ่มติเส้นนั้น เขาเอิ้นว่าบ้านเป็ดบ้านทุ่มบ่เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเพลงใดออกมาก็ดีเบิดเดะแอนตอนนี้ cover เนาะ
อืม
cover แต่ว่ามีเพลงเจ้าของออกมาอีกบ่สิมีบ่
ตอนนี้ยังยังเงียบอยู่ค่ะบ่บ่ทันได้ว่าจั่งใดบ่ได้ถามเพิ่นคือกันว่าเป็นอิหยังแต่ว่าก็อืมก็นี่ล่ะก็ cover ก็ก็ดีคือกันจ้ะ
ติดมาแรงเกือบทุกเพลงอืม
อุ๊ยติดทุกอันเลยนะ
ติดไปทั่วไปทีปติดไปทั่ว
นี่นี่นี่ เปิดตลอดนี่เต้นตลอด
จ้ะติดก็ดีใจอยู่จ้ะแบบว่าเขาเจ้าก็ก็ก็แบบว่ารู้จักเราหลายขึ้นนำ
อู้ยแอนก็แม่นแล้ว
มีมีโอกาสไปได้อั่นเล่น MV หยังของแกรมมี่อิหยังอีกเนาะเออ
อืม ของเต๋าเนาะของเต๋าก็เป็นเพื่อนกันเนาะ
แม่นแม่นของเต๋า แล้วแล้วมีอั่นของของน้องเบลอีกนี่บ่ทันได้ถ่ายอยู่
อ๋อเบลอีก
อืมก็สิวนวนเวียนเวียนกันอยู่นี่แหล้วเออเหลือแต่ของเวียงค่ะ
สุดยอด ว่าอยู่นี่ มีโอกาสมาไทยนำแหน่เด้อเออ
เหลือแต่ของเวียงเห็นอั่นพี่น้ำเพชรอันนั้นอยู่เห็นพี่น้ำเพชรอั่นประกาศหานางเอกอิหยังซี้ก็อั่นเขายุใส่อยู่แต่ว่าโอ๊ยเนาะสู
เว้าแรงๆแหน่เว้าแรงๆแหน่ อืม
ไปอีกแล้วบ่ก็
อืม
เว้าแรงๆแหน่เหลือแต่ของเวียง
ซี้แหม ฮะเพิ่นจ้างรถค่ะ เหลือแต่ของเวียงค่ะ เหลือแต่ของเวียงเพิ่นเพิ่นบ่ว่าดอกก็
เออ อืมเป็นเพื่อนกันเนาะ
ตั้งเตา ใช่
ราคากันเองบ่
โอ๊ยกันเองค่ะ เมื่อกี้ไปก็ไปช่วยเต๋าเหมือนกันก็คือแบบก็อยากเต๋านี่บ่แม่นตั้งแต่อั่นเพลงก่อนขี้ฝาพู้นบ่
อืมแม่นๆก่อนขี้ฟ้า
ตั้งแต่พู้นแหมแล้วติดแบบว่าแอนก็ไปลำเนาะลำสอดแจ้งสอดแจ้งคิวบ่ตรงกันแหมจนมาฮอดเพลงนี้บัดสิได้ก็คือได้แบบง่ายง่ายจ้ะ
ใช่ใช่ สุดยอดอยู่เด้อของเตาก็ติดติดในมาแรงเนาะแอนไปนี่เนาะ
อืม ของเวียงมีอีกบ่มีโปรเจกต์อะไรอีกหลังจากนี้บ่ล่ะ
โปรเจกต์น่าจะปีหน้า
บ่ค่ะ
ปีหน้าเลยค่ะเพราะถ่ายถ่ายไปแล้วถ่ายที่พี่น้ำเพชรเล่านั่นล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นถ่าย
อืม
MV ไปแต่ของเวียงอะมาถ่ายแยกเป็นสิ่งมาถ่ายนี่ล่ะ
อันนี้คือเพลงใหม่เอาไว้ท่าปีหน้าปีหน้า
เพลงใหม่ บ่เพลงปีนี้แต่ว่าปีหน้าก็สิมีอีก
อ๋อ
ปีนี้น่าจะปิดแล้วมั้ง แล้ว เพราะว่าถ่ายไปแล้ว
แสดงว่ามีเพลงใหม่อีกเมื่อกี้ที่มาถ่ายอยู่กับสาวน้อย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เป็นเพลงเร็วเพลงช้า
เพลงช้า
จริงเหรอ
แม่น
แต่ว่าได้ยินว่าใส่ โอ๊ยเว้าได้บ่นี่
โอ้ เลย
ใส่ชุดหมอลำแหม
อ๋อ อันนั้นน่ะ อันนั้นเป็นโปรเจกต์ปีหน้า
อ๋อเขาจะถ่ายเก็บผลงานไว้เพื่อแบบเสนอหรืออะไรอย่างงี้
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เป็น port อ๋อ
แต่ซิงเกิลใหม่ค่ะ แอบบอกนิดนึงว่าเป็นเพลงที่เวียงแต่งเอง
ฮะ
ใช่ เป็นเพลงแต่งเองด้วย
จากชีวิตจริง
บ่
จากชีวิตจริง
บ่ชีวิตจริงดอก
บ่
ไม่เราไปเห็นใน TikTok ไงว่าแบบ เอ้ย เขาเขาอกหักใน TikTok จั่งซี้แหม
อืม
แล้วเราเราแบบไปกินข้าวแล้วเราไปพ้อผู้สาวเก่า เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นคนคนนั้นน่ะ
อืม
เราจะรู้สึกยังไงจั่งซี้แหม แล้วไปพ้อผู้สาวเก่าแล้วเลาไห้ออกมาเลากินข้าวบ่ได้จั่งซี้
อ้าว
นั่นล่ะก็รู้โตนเลาอยู่ใน TikTok ไห้นำเลาเดะ
ค่ะ คัน คือ คือความรู้สึกก็คือจุก แบบ
จุกจุก
มัน มัน มันความรู้สึกแบบบอกบ่ถูกเนาะ
แม่น
อุ๊ย แต่ว่าเวียงร้อง ร้องเพลงช้าแบบขยี้อยู่แล้วค่ะ บอกเลย เพราะว่าแต่ละเพลงก็คือสุดนะคะ สุดแล้วก็
ญ้องกันอีกแล้วตลอด
บ่แบบเรา คือเว เวลาเราฟังเสียงก็คือเพิ่นก็ถือว่าเป็นครูอีกผู้หนึ่ง เพราะว่าแอนมักฟังแล้วแอนก็เก็บลอง ลอง ลองเบิ่งว่าเพิ่น เพิ่น คือเพิ่นเรียนด้านการขับร้องมาแหมค่ะ เรา เราบ่ได้เรียน เราก็สิมาเรียนนำเพิ่นอีกทีหนึ่งโดยการฟัง
อืม
อันนี้เว้าอีหลีบ่ได้ญ้องต่อหน้า
ตลอดเลยแอนน่ะ
บ่ได้ บ่ได้ว่าต่อ ต่อหน้าเดะจ้ะ แต่ว่าแบบสิเป็นคนเก็บรายละเอียดของผู้อื่นมาอยู่คือกัน อันใดดีก็เอามาใช้จั่งซี้แหม จั่งพี่นุช จั่งหลายหลายคนจั่งซี้แหมจ้ะ เอามาฟังแล้วก็อันใดเป็นตาได้แหน่
ค่ะ
ลางเที่ยหัด หัดลำขอนแก่นก็ญ้อน อั่น อ่า โฆษกอิหยังเกาะ
โทรศักดิ์จ้าช่วยน้องแหน่
เออแม่นแม่นอันนี้ก็คือ ก็คือเป็นกลอนโศกไปอีก ก็คือเนี่ยถ้าเกิดเรา เรา เรามีต้นแบบที่เขาเจ้าร้องฟังง่ายง่ายมา มันก็สิง่ายกับเราไปอีกจั่งซี้ แม่นก็
แม่นอยู่
ถือว่าแบบด้านการขับร้องแล้วก็ยังเป็นครูแต่ คิดพ้อสมัยแต่กี้ อั่น ไปหา อั่น อยู่หลังร้าน
ประถมเนาะ
อยู่กับพี่ใหม่
เออ
แล้วก็แบบเวียงไปขึ้นเวทีแหมค่ะเป็นนักร้องใหม่ใหม่ช่วงนั้น
เออแม่นค่ะ แต่ก่อนก็จะสนิทกับพี่ใหม่เนาะ แล้วก็ไปไปไปพ้อกันกับเห็นแอนแอนก็ไปไปหาแอนตลอดนะคะ
อืม
ก็เป็น FC แอนเหมือนกันแต่ก่อนนะ
พี่ใหม่ พี่ใหม่สิเว้าว่า
อืม
อั่น โอ๊ย แต่โตนเนาะ ยามใดสิดังวะจั่งซี้แหมเว้าเรื่องเวียงน่ะ
เออเออแม่น แต่ก่อนเนาะอืม
ยามใดสิดังวะ นางนี่เสียงดีดีแต่ว่า
อืม
ยามใดนางคือสู้คักแท้ แม่ใหญ่ใหม่สิเว้าจั่งซี้เดะ แต่เหลือโตนนางอยู่ว่าซั้น
อืม
จนมาถึงวัน วันหนึ่งที่อีจวงเปิดปี อะ ช่วงเราซ้อมเมื่อกี้นี่ ช่วงที่เราซ้อมนี่ เรวตะ จวงฉันว่าเพลงนี้ดัง
อืม
เปิดฟังทีแรกเขา เขาลง YouTube นั่นล่ะ แต่ว่าข้อยหัวแต่ฟังแหม คือ คือเขาไปจักล้านแล้วข้อยบ่รู้แหม แต่ว่าแบบจวงฉันว่าเพลงนี้ม่วน เพลงนี้ดัง ป๊าด เอาไปเอามาคือแบบวันนั้นเป็นวันที่รู้สึกว่า เออ มันฮอดมื้อของเวียงแล้วอะ ที่แบบเวียงท่ามาโดนน่ะ แล้วมันฮอดมื้อนี้แล้วจั่งซี้แหม
ดีใจนำบ่
แม่นดีใจแล้วเนาะ บ่ซั้นสิเอาไปร้องซุงานติ
ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจอีหลี ดีใจแบบ คือบ่ซั้นก็แบบ คือพอเรานึกถึงภาพมื้อที่ว่า อั่น
เฮาสู้เนาะแอนเนาะเฮาสู้นำกัน
เออเราเราไป อั่นขอขึ้นร้องเพลงแหม
อ่าแม่น
นำร้าน นำเวทีหมอลำจั่งซี้แหม
นำหาหมอลำ คือประถมเนี่ยไปเรียนอยู่บ้านเวียงเนาะอยู่บ้านสีแก้วเนาะแอนแล้วเราก็อยู่บ้านเวียงไงพี่วัดก็ไปเรียนไปขอไปขึ้น
แม่น
คือไม่ได้ขอหรอกก็เป็นแบบหลวงพระอาจารย์กับแบบเอ้ยให้ขึ้นน้ำแนงสิแหม
ตอนนั้นบ่ทันได้เข้า
อืม เอ่อตอนนั้นเขาเขาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้มีคนรู้จักที่มัน
เข้าไป เพลง เพลงแรกแรกเลยเดะเพลงแรกอืม
อ๋อเพลงแรกเลยใช่ไหมเพลงแรกเนี่ยบ่ทันได้เข้า
อืม
แต่ก็ไปขึ้นประถมอยู่ตลอดจั่งซี้แหมค่ะไปขึ้นเวทีตลอดตอนนั้นน่ะคิดฮอดคนที่เท่าใด
เห็นดู๋เดะ เออ
พี่ใหม่เอาไปร้องก่อนหมู่ค่ะไหมพัชรีเอาไปร้อง
แม่น ก็รู้จักเพลงนี้ญ้อนแม่ใหญ่ใหม่ล่ะ คิดฮอดวันที่เท่าใดแม่ใหญ่ใหม่เป็นผู้ร้อง แม่ใหญ่ใหม่เลา เลาบุกเบิกอยู่แล้วเลา บัดนี้ก็เห็นมาแต่พู้นเนาะ ดี ดีใจแบบพีกแบบว่าตั้งแต่ โอ๊ย ขึ้นแบบทั่วบ้านทั่วเมืองร้องเบิด ดีใจ ดีใจเว้าอีหลีจ้าแบบว่า
โอ้ย ปลื้มใจ
คือคือวันหนึ่งเราสู้มาแล้วเนาะ แบบว่า
สู้สู้แม่น
ฮอด ฮอดแบบ เฮ้ย ผู้ใดร้อง แล้วเขาเห็นเรา เขาจำเราได้จั่งซี้เนาะแล้วร้องเพลงเราทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ
จำได้เนาะแม่น
แจ้งข่าวล่าสุดนะครับ
ดีใจเนาะแอน
แม่น
ก็จะ
มัน มันก็ มันก็หายเหนื่อยไหมจ้ะ
เป็นบรรยากาศ
หาย หายเมื่อย
แอนกับเวียง
กับการแบบสู้มาคือกันแต่ว่าก็
ป้าหายไปไหนแล้วครับสวัสดีกันจะจบแล้ว
ก็เป็นแค่ขั้น
จะจบแล้ว
ขั้นสองเออ
เริ่มต้นใช่ยังยังต้องสู้อีกเยอะนะคะ
แค่เริ่มต้นเนาะ แม่นบ่
จั่งแอนก็สู้มาถือว่าอุ๊ยบ่แม่นสูงสุดแล้วบ่นี่
อุ๊ยบ่
สุดแล้วนี่
จะจบแล้ว
แต่ว่าถามความหมายสำหรับแอนนี่คือมันมาไกลกว่าฝันแล้ว แต่ว่าตากล้องเมื่อยแขนบ่จ้ะ
ทายเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
เออแล้ว
เออ
บัดนี้ก็คือ
เพิ่นเป็น FC แอนนะ
โอ๊ย อันนี้บ่อยากเว้าเลย
เป็นหยังอีกเว้าพื้น
เออเออ
เห็นเห็นดู๋
แล้วเนี่ย
เห็นดู
ไปตลอด
เห็นอยู่ไส
เลาไปหาแอนตลอด
เอ
เออ
เดะ เลา เลาไปหาแอนตลอด
อ
คนใดคนใด
แล้วเลาแล้ว หะ
คนใด
นี่ล่ะคนนี้ล่ะ คนตากล้องนี่
ที่สองตา
เลาเลาเป็นเอื้อยที่แบบ
อ๋อ
ถ้าไปแอนไปกรุงเทพนี่เลาสิแบบ ถ่ายรูปหน่อยค่ะจั่งซี้
เออ
อืม
แล้วก็จะเป็นเพื่อนกันในเฟซ แล้วก็ไอจีอย่างงี้เนาะ
FC
แล้วก็รู้จัก รู้จักแบบจำเลาได้ตลอดแหม แล้วว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เลารู้สึกว่า เลา อั่น ไปเต้นใหม่ใหม่
เบิ่น
แล้ว
โหนานมากเลย
อู้
อีหลี
เออเออเออ
นาน
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เจ้า อั่น โพสต์บอกว่า มันเป็น มันเป็นครั้งแรกกับเกี่ยวกับการเต้นแล้วแบบ
อืม
ใช่ไหมพี่แบบเหมือนไม่เคยเต้นแล้วพี่ไป ไป ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ไปเต้นกับพี่หญิงลี
ใช่แล้วทีนี้กลายเป็นแดนเซอร์แบบ
อืม
แดนเซอร์ศิลปินน่ะ
อืม
อืม
วันหนึ่งที่แบบป๊าดนี่บอกคนเต้นบ่เป็นแหม อีหลี เลาก็เป็นคนมีของ แต่ว่าเลาแบบว่าเลาบ่ได้คิด ชอบหุ่นแกสวยไง
อืม
แกเรียนอะไรมานะคอมใช่ไหมแต่ว่าเต้นได้ไหมเงืดบ่
อืมเรียน
แล้วก็เราก็ไปเจอ
เงืดบ่พี่วัด
เรียนคอมแต่ว่าเต้นได้
เต้นได้อะ
พรสวรรค์ในตัวเนาะ
ไปเจออยู่หลายหลายครั้งอยู่ค่ะ ก็เจอตลอดแล้วก็ก็ไปหาตลอดคันไปอยู่กรุงเทพจั่งซี้แหมเลาก็สิไปถ่ายรูป
อืม
แม่น
มีงานก็เอิ้นเลาได้เดะเลาเต้นได้ นี่ก็นักเต้นคือกัน
อุ๊ย นี่ล่ะ
โอ้โฮ
แต่มันบ่มีนี่ล่ะงาน
ยามใด
เอาขึ้น
อันนี้ก็แดนเซอร์เวียงเนาะเอ
เราสิมี เออ
เอาขึ้นนำเลย
อจะไปยืมมาได้จั่งใดเนาะแดนเซอร์เวียงเนาะ
23 FC
เอาแอนยืมได้
ว่าแล้วแล้ว
ยืมได้
แต่ว่าเราบ่คันได้เคยแบบขึ้นเวทีนำกันจักเทื่อ
ลองเบิ่งเด้อว่า
เนาะ เนี่ย มื้อสิฮอดนี่ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแต่ว่ามื้อนั้นก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยวุ่นวายแบบเทิงการมื้อซ้อมเดะ22ก็สิซ้อม
อืม
ของเวียงก็เป็นช่วงก็ร้องคือเก่าบ่ค่ะ
ก็
ประมาณเก่าบ่
อืม อาจจะมีสลับช่วงว่างหั้นนี่มาเพลงหมอลำเบิดเลย
อืม
บัดทีนี้ก็เลยเอาเป็นเพลงช้ามานำแหน่
อืมๆก็อิหยังเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยเรื่อยแม่นค่ะ
ว่าอันใดที่แบบว่า เคยร้องแล้วคือกันศิลปินทำการบ้านค่ะบอกเลย
แม่นค่ะ ก็ต้องหาแนวใหม่ใหม่มาให้เบิ่งเนาะ
บ่ยาก แม่นรอบนี้เวียงอาจจะใส่ชุด
บิกินี
ยาว
โอ้เจ้าก็เว้าไปทั่วเนาะศิลปิน
ไอ้วัดไอ้วัด
เพิ่นบอกเพิ่นใส่บิกินี่
เอาใส่ข้างในแล้วก็มี
เจ้าน่ะไม่ใส่บิกิ
โอ
เออ
นี่
้
เจ้าน่ะไม่ใส่บิกินี่
ใส่ใส่ข้างในแล้วก็สิมีชุดทับอยู่
เจ้า
มีแต่
แต่ว่าบ่
น่ะไม่ใส่
มีแต่ยู
ทันได้ลง
บิกิ
ทูบเบอร์เด้นี่
แม่น
มีแต่ยูทูบเบอร์แต่ว่าของแอนบ่ค่อยบ่ค่อยลงดอก
สิได้บ่
อืม
อันแอนนั่นบ่มีคนตัดแหม
อันนี้ก็บ่ตัดแล้วลงเลย
บ่ตายแล้วลงเลยเนาะค่ะ
อีหลีเรียวๆเลย
ส่วนมากก็สิแบบ ให้ให้ให้น้องตัดมาให้
เพิ่นมักจั่งซี้ล่ะมักแบบเรียวๆนี่ล่ะ
ติ
อืม
อ๋อ หนูก็ติดตามไอ้วัดเดะ
โอ๊ย ขอบคุณครับ
นั่น
เบิ่งตลอดเลยกับไอ้เข็มอะ
เห็น
เบิ่งแล้วก็อินนำ นำเพิ่นเดะ
ปากเป็นหยังเกาะว่านี่
ป้าป้ามาม่าบ่ป้าป้ามาม่าบ่
นี่เขาน่ารักเห็นบ่นี่
บ่ค่อยอยากเว้านำปานใดเพราะว่าเวลาไลฟ์สดก็คือได้กันอยู่สองคน
เป็นหยังแม่ เนาะ
อ้าว
โอ้ ต้องขึ้นนำเลาเนาะ
เทิงป้าป้ามาม่าแม่น
อืม
มื้อนั้นเวียงไปเฮ็ดมาลัยมาเลย
เออนั่น
เป็นหยัง
เอาเงินเรานี่ล่ะเงินเงินเราเองนี่แหมเงินเราเองนี่ไปเฮ็ดมาไว้เลย เพราะว่าเราสิแพ้
เดี๋ยวโทร เตี้ยเดี๋ยวโทรบอกแม่ก่อนค่ะ
อืม หอยอ้นต้นแอนเต้นอยู่นำเต็นท์นั่นจะว่าอีหยังจะว่าจักอั่นจัก
โธ่ ชีวิต
ไลฟ์ค่ะบอแอน
พวง
กับเพิ่น
อืม
รักเพิ่นเมตตาเพิ่นก็ได้มอบให้
ฝากปิดประตูได้นิดนึงค่ะ
เพิ่นรักเพิ่นเมตตาเพิ่นก็เลยมอบให้
แม่น มาลัยอั่นมาต้านเมืองนอกเที่ยหนึ่งแอนเว้าหยอกดูหลายแหมขอบคุณพี่
ป๊า ด
ได้นำ
หมีได้อีหลี
ติ
ต้องเราต้องเว้า
สิว่าจั่งใดก่อนค่ะ
เพิ่นฝากมาให้นำวันนั้น
ขอบคุณพี่หมีอิตาลีค่ะ
อ๋อ
แฟนคลับพี่เข็ม ฝากไปให้น้องแอนหน่อยนะ
กับพี่ พี่อิหยังก็ฝากฝากนำพี่มาให้แหมพี่หยังเกาะ
เว้าดูหลาย เอ่อ พี่สาว
พี่หยังวะ พี่ตั๊กบ่
พี่ตั๊กอะไรสักอย่าง
อา ๆ ๆพี่ตั๊ก พี่เที่ยหนึ่งที่บอกไป
อืมเว้าแบบว่า
เว้าหยอกๆเล่น
อันอันหยอกอันทั้งจะเอามาไล่เพิ่นมาเฮ็ดเหรียญสิแหมขอบคุณนะคะ
ๆ
มาใส่ของเจ้าของแหมเขาเจ้าก็แบบว่า
เออ
เมตตาเขาเจ้าก็
ให้ว่าติ
เออให้
พี่อิหยังก็ค่ะสิขอบคุณนำ
เออ
อิหยังก็แอน
เวียงเราต้องทัน
ฝากด้วยพี่น้องเด้อลงคลิปนี้แล้วใครจะฝากอะไรมาให้น้องเวียงกับน้องแอนได้นะครับ
ฮะ เราสิบอกเลยมื้อมื้อมื้อนั้นน่ะ ข้อยสิไปแลกเงินมาไว้อยู่ ไปแลกเงินมาหยิบเอง
เออ เอาเงินเจ้าของนี่ล่ะเนาะอืมโทรบอกให้แม่เอานาไปขายก่อน
นักเลงพอแม่นเอาเงินเจ้าของก็ได้ โอ๊ย
จั่งสิได้เท่าเลาเนาะ
บ่ปานนั้นดอก โอ้ย รอบนี้ก็บ่นั่นดอก
แม่นบ่ล่ะ
เพราะว่า อั่น มัน มันก็เพิ่งไลฟ์เนาะเมื่อกี้มันห่างกันประมาณอาทิตย์
ใช่ 10 กว่ามื้อบ่ถึงสองด้วยซ้ำ
สิบอยู่บ่ฮอดบ่
เรานี่ล่าสุดมันเท่าใด
อ่าสิบ
สิบสิบเอ็ด
สิบสิบสิบเอ็ด
10 11 อันนี้ 22 23 นี่เห็นบ่ 10 11 12 มื้อ
สิบมื้อหนึ่งอืม
10 มื้อบ่บ่ถึงสองอาทิตย์พี่น้อง 10 11 มื้อเอ้า
แสดงว่าก็ก็แป๊บเดียว มีเวลาเตรียมตัวแป๊บเดียว
แป๊บ แป๊บมาก
ยัง เอ้า มาอีกแล้ว
อืมนั่นแหละ
เวียงมาอีกแล้วแต่ว่าม
มาอีกแล้วติ
ไม่
ารอบนี้
จั่งซี้บ่
แต่คนอยากดูไงแต่ว่า
บ่แม่นมาอีกแล้วบ่เป็นหยังมาอีกแล้วติแหม
เอาบ่ล่ะ
บ่แม่นมารอบนี้ก็แปลกใหม่ทุกคน เปลี่ยนโชว์
แม่น
เปลี่ยน อ่า หลาย ๆ อย่างเนาะ มาแอนก็แอนรูปแบบใหม่ เวียงก็เวียงรูปแบบใหม่
ค่ะ
เอ๊ะ
หึ
สองวันเลยไหม
มาวันเดียวเด้ยี่สิบ
อ๋อ มาวันเดียว
อ๋อ
สามค่ะ
23
แต่แต่ยี่สิบสี่นี่ไม่รู้ว่ายังไง
23 23 24 น่าจะเป็นตาเรา
เด้
ใช่
บ่รู้บ่ทันได้เบิ่งสคริปต์ปานใด
อันนี้ก็บ่บ่ได้เบิ่งแต่ว่าความน่าจะเป็น
อยู่วงใดนี่เจ้า
ฮะ ฮะ
บ่
เพชรเมืองใหม่
โอ้ชุมแพคอมพิวเตอร์
เพชรซ้อมจ้อ
ชุมแพคอมพิวเตอร์
คือเพชรซ้อมจ้อเดะเนี่ย โอ้ชีวิต
อืมนี่แหละค่ะก็สิประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตากล้องก็เปลี่ยนสามเคียงแล้วตอนนี้
สามเคียงแบตหมดมือก็โอ้ยเนาะ
มื้ออื่นสิไปไล่นำพี่ใหม่
ไปบ่ส่วน
โอ๊ย ไปซะไป
ไปดูแล้วติ
ธีมใดล่ะเราบอกไป
นั่น
ระวังเราแกล้งเด้อ
บ่ให้แก
บ่ให้แกง
มื้อนั้นข้อยเฮ็ดหยังบ่ได้เขาล็อกแขนข้อยเลย
เออ ยังว่าแอนเฮ็ดอิหยัง
เห็นอยู่เด้อ
เขาบ่ให้ข้อย เธอต้องเฮ็ดว่าซั้น
เออ
โอ้ยเนาะ
อุ๊ย
จักอันใดใหม่จักอันใดแอนล่ะติ มุนอุ้ยปุ้ยเพิ่นเตะเฮ็ด
แต่ว่าก็รู้สึก รู้สึกปลดปล่อยดี บ่เคยได้เฮ็ดอิหยังแบบนั้น แต่จริงๆอะเป็นคนแบบนั้น เป็นคนมักเล่น เป็นคนขี้ดื้อแหมบ่ได้เป็นคนแบบว่าเคียมเดะ
อืม ก็ลองเปลี่ยนสไตล์ให้เวียงเฮ็ดนำติล่ะ คือสิเป็นตาเบิ่ง
เห็นอยู่ในโปสเตอร์บ่
เออ
แต่เห็นภาพส่ำนั้นก็อยากหัวเจ้าของแล้วค่ะเอ้ย
อืม เห็นอยู่เฮ็ดไปทั่วตัวแม่ใหญ่ไหม
เออเอามาขึ้นสาวน้อยนี่จะเป็นยังไงเนาะ
อืม เป็นไดฮึ
ลองดูพี่น้องลอง
ลอง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งแล้วถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นจั่งใด
ว่ารอบนี้ ระหว่างเวียงกับแอนผู้ใดสิเป็นนางเอก
ใช่ ๆ ไผสิเป็นนางร้ายไผสิเป็นนางเอก
หึ
ได้ยิน
ยังเฮ็ดนั่น
ได้ยินข่าวว่าเกือบได้หยุมหัวกันบ่
ตอนนี้คือหาคำด่าไว้แล้วตอน
เออ
อื
นี้
ได้ยินข่าวว่า
ม
ก็ใส่หน้ากันเต็มที่เลยค่ะใส่กันจั่งซี้เลยเด้
ใส่กันคักแม่น
ตอนซ้อมนี่บ่เท่าใดดอกพี่น้อง คิดว่าขึ้นเวทีพู้นล่ะ
คิดว่าขึ้นเวทีเลยคิดสิจำบทบ่ได้อยู่ <laughs> จำบทจำบทได้บ่พออั่นจำเนื้อเพลงขึ้นต้นบ่ได้อีก
เออ
จำยุทธ
จำหยังเกาะ
จำยุทธ
อืม ผู้สิว่าก็ว่าเนาะ
จำยุทธคือบ่เขาไปไทยมีผู้ดังเลย
ว่าดีนะ
นั่งนั่งไปไทยไอ้วุฒิจังซี่ล่ะคือว่าเขาไปไทยหูดังโลดก็สิเราเป็นคนมองสันเนาะ
โอ้ชีวิต
เอาปลาขาเฮาตากล้องก็ถือเมื่อยแล้วล่ะจักสิเบิ่งช่องใดเด้อพี่น้องแบ่งกันเบิ่งเอา
แม่น บัลลังก์ก็ซื้อลงทุนได้เด้อจ้าเอาแนวเด้อจ้าเด้อโอ้ยยูทูบเบอร์เนาะ
อยากเอา มันอยู่ในรถมันอยู่ในรถบอกเพิ่นไปอยู่
ระดับอัน
อ่ามันอยู่ในรถแม่น
ในรถเอออ้วน
เออตากล้องคุณเวียงนฤมลเนาะ
กับพ่อปันกันล่ะนี่กับตากล้องผู้ใดสั่นนี่โธ่ชีวิต
เออ
ตากล้องแอนอรดีก็บ่ต่างกันดอกพี่น้อง
เออ
เออ
ว่าน่ะ
บ่ได้เด้บ่ได้เสียเปรียบเพิ่น
โอ้ชีวิต
เออค่ายโยข่อยมีแนวกัน
โอ้ ย
เออเออ
ข้างอยู่
เขาโยข่อยยี่ห้อไหม
เออเออ
เอายานแต่กันได้เรื่อง
เออ
เอายืนเท่านี้เอานี่ยี่ห้อใหม่เอา
อุ้ย
โอ้ย
เอ อเลิศเลิศ
ยี่ห้อหยังนี่ เ
เล่น
เลิศเลิศเลิศเออ
ออเออเลิศเลิศเลิศ
โอ้
เอา
ย
บ่เหงาเนาะไปน้ำกันแบบว่าเออ
แม่นบ่เหงาดิแอนก่อนสิโจกเอาลูกคอพี่แอนในนามแฟนเก่าดู
คะ
ในนามแฟนเก่าลูกคอพี่แอน
เอาเอา นางเอกมาสมัคร
ว่าอย่างเฮ็ดจังไง
เอา
ใหม่บ่เนี่ย
เฮ็ดเบิดนี่เดี๋ยวนี้
นะ
ปิดท้ายปิดท้าย
ฮะนางเอกมาสมัครใหม่บ่เนี่ย
แม่นค่ะมาสมัครไหมบอสโจ
คือต้องคือต้องเฮ็ดทุกอย่างแมันบ่จังหวะนี้
เอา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 
สาวหน่อยเอาเปิดหน้าเลยสาวหน่อยเป็นแฟน
เอาไป
เนี่ย
อุ้ย
เอาลูกคอพี่แอนแบบ
เออเอาขอเนี่ย
หนามันบ่ไหวอีหลีเลยค่ะ
เอาไปเลย
ในนามแฟนเก่าเลย
ถอดก่อน
เปิดแล้วค่ะ
ถอดก่อน
หนึ่ง สอง
นายนาง
เออเลิศฟัง
ไม่เลย
ในนามแฟนเก่า
อืม
รู้ข่าวก็ดีใจแล้
เนี่ย
ว
เนี่ย
นี่บอกลูกพ่อพี่แอน
ลูกกาแฟน
อะซ้ำนี้บ่
ถ้าลายกว่านี้มันจะมาเป็นพีแอนไหมคะ
อ๋อโอเคโอเคยันติลิขสิทธิ์เนาะ
คือสิคือสิบ่ว่าหยังคือสิคือมีคือสิมีแต่หัวเนาะ
หัวหัวอย่างเดียวเลยค่ะ
เออ คือสิเป็น อันนี้เป็นผู้เล่นแหมผู้เล่นมุกผู้ช่องเองเฮ็ดเองสิแหมแล้วก็อันนี้ผู้นี้เป็นผู้
อืม
อืม
หัว
ให้ว่าหยังก็ว่า
ชงเอง
ผู้บอกก็บอก ผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
เราไปนำกันได้อยู่
ใช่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 
บ่เหงา
ว่าเหงาว่าเหงา
เอาเดี๋ยวสิฮอดมื้อสิได้ ให้เวียงไทยบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ มื้อซ้อมสิม่วนส่ำใด มื้อแท้สิเป็นจั่งใดพี่น้องต้องให้กำลัง
แม่น
เดี๋ยวรอเบิ่ง
ใจ
ค่ะรอเบิ่ง
สิประมาณนี้ล่ะค่ะคันพี่น้องอยากรู้อิหยังอยากแบบว่า อยากสิให้ถามกัน Q&A อ่าสมมติว่าเอออยากรู้หรืออะไรอิหยังสิก็
อื ม
อืม
พิมพ์เข้ามาทางล่างก็ได้
แม่นค่ะ
เดี๋ยวสิให้เวียงมาถามหรืออันนี้ถามเวียงแต่ก็จั่งค่อยว่ากันเนาะเออ
เออแม่นค่ะแม่น
ค่ะ
ในมื้อนั้นบ่ในยี่สิบสองยี่สิบสามนี่บ่
เออก็สิมาพ้อกันอีกอยู่ก็สิได้ถ่ายตอบพอดีตั่วเนาะ
เออเลิศเลิศเลิศ
อืม
แม่นมันก็สิเป็นสตอ
คือบ่แหกตาท้ายรถสั่นคันสิใกล้ปานนี้
ช่างกันดีเนาะ
จะสิศูนย์แล้วบ่
เออเอาพี่น้องค่ะ ผู้ใดสิคูผู้ใดถาเบิ่ง
แม่นค่ะ
แต่ที่แน่ๆเวียงกับแอนอยู่นำกันแน่นอน
แม่น
เด้อไปค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ครับผมบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ